การคิดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น คิดแต่สิ่งที่ดีตลอดเวลา แผ่เมตตาให้กับทุกคน เราเดินผ่านใครแผ่เมตตาให้เขา ไม่ต้องไปบอกอะไรเขา นะไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขา เงียบๆของเรา แผ่เมตตาไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนแผ่เมตตากับให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแล้วเราก็สร้างพลังจิตที่ดี คนที่อยู่ใกล้ๆเราเขาจะรู้สึกเลยว่าเขาสงบมากขึ้นเขาจะรู้สึกสบายใจเมื่อมีเราอยู่ใกล้ๆเขา นะนี่คือพลังจิต ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาและเราสามารถที่จะใช้ได้ ตลอดเวลา ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย จำไว้เสมอว่า เราต้อง ช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา อย่าคิดถึงตัวเองอย่าได้แผ่เมตตาเพื่อเราเองจะได้ดีขึ้น อย่าได้แผ่เมตตาเพื่อ เราจะได้สบายขึ้น เราจะได้มีความสุขมากขึ้น พยายามลืมตัวเรา ตัวกูของกูต้องไม่มีแม้แต่นิด คิดถึงแต่ผู้อื่นเสมอครับ และมันจะออกมาเป็นพลังที่ดีเสมอไป และไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราครับ ก็ขอกล่าวแค่นี้ก่อนครับ
อาจารย์อาจองได้พูด ถึง สรุปได้นะครับว่าพลังจิตที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันมีสองพลัง ก็คือพลังจิตที่ดี ที่แผ่ออกไปแล้วเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเองและคนอื่น นะ แล้วก็สองพลังจิตที่ไม่ดี ที่แผ่ออกไปแล้ว ก็ไปทำความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นและก็ไม่ใช่คนอื่นเท่านั้นตัวเองด้วยผมประเด็นติดใจนิดเดียว ที่อาจารย์ท่านบอกว่า ท่านที่ว่าติดใจในที่นี้ก็คือคิดว่าทั้งสองท่านน่าจะช่วยเคลียร์ต่อไปนะครับว่า อาจารย์ท่านบอกว่า ในการทำอะไรนั้นให้เราลืมตัวเอง แผ่เมตตาก็อย่าแผ่เมตตาให้ตัวเอง แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่า มันถ้าเราแผ่เมตตาให้ตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองมีความสุขเพื่อจะได้ไปทำประโยชน์แก่คนอื่นเนี่ย อันนี้จะผิดหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมก็ฝากเป็นประเด็นไว้ก่อนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านที่จะพูดต่อไปก็เป็นท่านอาจารย์สนองขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ นะครับ
ครับคือจริงๆที่จะจุดประเด็นความเมตตาขึ้นมาเนี่ยมันน่าคิดนะครับ ในครั้งที่ผมไม่เชื่อ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วผมได้ไปฝึกโดยบวชเป็นพระแล้วก็ไปฝึกกรรมฐาน 30 วันเต็มที่เลย หลังจากนั้นไปเนี่ย ผมได้มีโอกาส คิดว่ามันเป็นโชคดีของผมก็ได้นะ ได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่จังหวัดอุทัยธานี คือมีญาติธรรมเนี่ยพาไป ในระหว่างผมไปค้างอยู่3 คืนเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยผมได้ถามปัญหา กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า ในขณะที่ผมบวชเป็นพระอย่างนี้เนี่ยถ้าผมออกป่า องค์เดียว ไปเจอเสือโคร่งเนี่ยเสือมันจะกินผมไหม ท่านก็บอกว่ากิน ผมก็นึกในใจนะแต่ไม่ได้พูดว่าเอ๊ะทำไมท่านตอบอย่างนี้ ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรจนกระทั่ง วันรุ่งขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันนะ ท่านได้วกกลับมาถึงปัญหาที่ผมถามว่าคุณ เมื่อวานที่ถามว่าเจอเสือโคร่งแล้วแผ่เมตตาให้แล้วเสือมันจะกินไหมเนี่ย ท่านก็ถามว่า ถ้าคุณมีท่านตอบว่าถ้าคุณมีเมตตา แล้วคุณแผ่เมตตาให้เสือโคร่งเสือไม่กินครับ แต่ถ้าเมื่อใดคุณยังไม่มีเมตตาคุณไปแผ่ให้ เสือโมฆะคือไม่ได้รับเมตตาเสือกินครับ ท่านตอบอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็ กลับไปที่วัดมหาธาตุและในสุดก็ได้ลาสิกขามาเป็นฆราวาสเพราะจำเป็นจะต้องไปสอนนักศึกษาในมหาลัย ผมก็ไปศึกษาว่าไอ้เมตตาเนี่ยมันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ผมพยายาม เอาคำที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกเนี่ยเอามาทำให้เกิดมีขึ้นกับตัวเอง ก็เลยทราบว่าเมตตาคือความรักความปรารถนาที่จะให้คนอื่นได้รับประโยชน์และมีความสุข มันจะเกิดขึ้นด้วยการให้อภัยเป็นทาน ใครเขาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจใครเขาแกล้งเราก็ให้อภัย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะให้อภัยกัน ผมก็พยายามทำมายาวนานจนในที่สุดเนี่ย มันก็มีเครื่องวัดว่าอ๋อคนที่มีเมตตาท่านผู้ฟังต้องถามตัวเองนะครับ ถ้าเรามีเมตตาจริงเนี่ยมันต้องไม่โกรธ ต้องไม่เบื่อหน่ายต้องไม่หงุดหงิด นั่นแหละก็ถึงจะเรียกว่าเมตตา ถ้าใครผู้ใดทำได้อย่างนี้แล้วแสดงว่าในจิตวิญญาณนั้นนะมีเมตตาสั่งสมอยู่ แล้วเมื่อไปเจอของจริง อานิสงส์ของเมตตาก็คือไฟยาพิษอาวุธ สัตว์ไม่พิษทั้งหลายเนี่ยไม่กล้ำกลายคือจะผ่านได้หมด ตอนนี้ผมก็มานึกถึงในครั้งอดีตที่มีพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งเนี่ย ท่านไปธุดงค์ในป่า ท่านไปเจอช้าง มันยืนขวางทางอยู่ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่ขาว ท่านก็บอกว่าพี่ชาย พวกเรากลัวขอทางให้เราหน่อย อะไรเกิดขึ้นครับ ช้างมันเอางาเนี่ยแทงเข้าไปในกอไผ่ นั่นเป็นเครื่องหมายแสดงว่าช้างรับรู้ว่าแล้วก็จะแสดงให้เห็นว่าเราจะไม่ทำอันตราย พระธุดงค์ก็เดินผ่าน ช้างฝูงนั้นไปได้ ช้างตัวนั้นไปได้ ผมก็มาคิดในถึงปัจจุบันที่หนังสือพิมพ์ลง ก็มีพระประเภทเดียวกันเนี่ยออกป่าช้างเตะตายเลยครับ ก็แสดงว่าไม่มีเมตตา เนี่ยพอผมทำพอมาอย่างเนี้ยผมก็มานึกถึงตัวเองว่าอ๋อที่หลวงพ่อฤาษีว่าถ้าเรามีเมตตามันก็ผ่านหมดอะ หลังจากนั้นผมก็ฝึกเมตตามายาวนานจนในที่สุดเนี่ยมันมีเครื่องทดสอบก็คือง่ายๆก็คือ ถามใจตัวเองดูใจตัวเองว่าเราโกรธไหม เราหงุดหงิดไหมเราเบื่อหน่ายไหมถ้าเราไม่มีอย่างนี้อยู่ในใจก็แสดงว่าเรามีเมตตา ผลทดสอบมันเกิดขึ้นจริงครับ บอกขั้นแรกง่ายนิดเดียว คือสัตว์เดรัจฉานมันจะเข้าใกล้มนุษย์เข้าใกล้เทวดาเข้าใกล้ นั่นแหละครับเครื่องทดสอบเรา เมื่อ2 วันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมยึดเดินในบ้านบ้านผมก็เป็นต้นไม้เยอะๆนะ ผมเดินไปมันก็มีนก มันอพยพมา มันอยู่ใกล้ๆแค่มือเอื้อมมันก็ยังไม่กลัวผมเลยครับ ผมก็พอผ่านไปก็เห็นเขาก็เป็นสุขเป็นสุขนะก็แผ่เมตตาให้เขาไป นี่แหละครับเครื่องทดสอบง่ายๆเลย แล้วที่มันทดสอบมันยากๆทำให้เราต้องพิสูจน์ความจริงว่าเมตตามันมีจริงมันใช้ได้จริงอย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดไว้ไหม สุนัขดุเนี่ยมันกัดมาคนมา9 คนละ วันนั้นคณะกรุงเทพไปหาผมอยากจะพาไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดเนี้ยอยู่ที่จอมทองนะ ผมก็ไปถามแม่ชีจริงๆไม่ได้เชียร์คือเป็น ผู้หญิงที่นุ่งขาวแล้วไม่ได้โกนผม ถามผมก็ถามว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะพาคณะจากกรุงเทพเนี่ยไปสนทนาธรรมกับท่าน ท่านที่นุ่งชุดขาวอุบาสิกานะครับก็ตอบว่าอยู่แต่ระวังนะ สุนัขที่หน้ากุฏิท่านเนี่ยมันกัดคนมาแล้ว9 คน เพราะผมได้ยินได้ฟังอย่างนี้ผมเฉยเลยไม่ได้คิดว่าสุนัขจะกัดผม แต่ผมกลัวว่าสุนัขจะกัดคณะกรุงเทพที่ผมพาไป ผมก็แม่ชีก็บอก อุบาสิกาก็บอกว่าให้ถือไม้ไปด้วย ผมก็บอกว่าพวกท่านให้ถือไม้ไปผมรีบเดินนำหน้าเลยสะพายย่ามเดินไปเพราะกลัวหมาจะกัดคนที่ไปจากกรุงเทพ ผมกำลังไปอ่านป้ายระวังสุนัขดุมันชาร์จเข้ามาจะกัดผมครับ ใจไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้อะไรไม่กระเพื่อมเลยครับ แล้วไม่คิดว่าสุนัขจะกัดผมด้วย ผมก็ยืนแล้วผมก็ยกมือเป็นสุขเป็นสุขนะ ไม่มีเวรต่อกันนะสุนัขมันหยุดครับมันโดนหันหลังกลับไปอยู่บนเนินหน้ากุฏิเจ้าอาวาส นั่นเป็นครั้งแรกครับ นั่นแหละครับคือเมตตาถ้าเรามีจริงแล้วมันช่วยเราได้จริงอย่างที่หลวงพ่อฤาษี ลิงดำท่านพูดไว้อย่างนั้นเป็นจริงครับ นะและเช่นเดียวกันเวลาเกิดอะไรอะไรขึ้นมาเนี่ยผมไปที่ไหน